ท่านผู้ชมครับขอเสียงตบมือนักกีฬาทั้งสองทีมสักครั้งครับ
สวัสดีครับ ASK และก็ T Sport 7 นะครับ ขอนำคุณผู้ชมครับมาติดตามการถ่ายทอดสดครับการแข่งขันฟุตบอลรายการ M-150 CHAMPIONSHIP นะครับนี่ตัดภาพมาที่สนามกีบบัวแล้วนะครับ ก็เป็นการแข่งขันระหว่างเจ้าบ้านนะครับ muangkan united พบกับ Grand Andaman Ranong United ในส่วนของผู้บรรยายวันนี้อยู่กับผมนะครับชูศักดิ์วงทองดีและคุณวันกล้าขวัญแก้วนะครับ
ครับผมก็เกมนี้เป็นการสลับสับเปลี่ยนกระทันหันครับ ชาวบ้านนั้น มาเป็นทางเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดนะครับซึ่ง เรียกว่าทางระนองนั้นมีปัญหาในเกมในบ้านครับสภาพสนามนั้น มีฝนตลอดนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเมืองกาญจน์ซึ่งพอมาดูเกมในสนามเกมนี้ปรากฏว่า ก็แม่มีฝนตกหนักทำให้พื้นเจิ่งนองเหมือนกันนะครับ
ปีที่แล้วก็
เพลย์ออฟนะครับ
ผลงานของระนองเกมล่าสุดนั้นออกไปเยือนชัยนาทแพ้ไป1-3นะครับ ขณะที่เมืองกาญจน์ยูไนเต็ดนั้น เล่นในบ้านนะครับ
ทางเฮดก็ หลุดไปเป็นสำรองแล้วครับ ลงแต่อัสซัมเซากับทางไคออน
ติดต่อขึ้นหน้าเลยครับเปิดทางขวาเข้ามาไคออนลูกนี้โอ้โหมงไม่เข้ากรอบครับจังหวะแรกเลยครับของเกม
แม่โขกเต็มๆครับเป็นสัญญาณขึ้นโขกเกรงคอ กดลงแต่ว่าบอลมันไม่ลงครับ
เปิดยาวทิ้งให้กับแฮริสันไคออนเอาไปลื่นล้มครับ
อ้าว
ไคออนได้บอลเพื่อนโล่งอยู่ทางขวาแล้วยังไงครับปฏิภาณยิงมันเบาไปครับ ไม่ได้ครับ
โอ้โหเกือบงานเข้าแล้วครับอยู่ดีๆก็วิ่งไป ลื่นล้มครับ
ทุ่มขึ้นหน้ามาปฏิภาณจะมีโอกาสได้เปิดหรือไม่ครับเปิดเข้ามา แรงไปถึงอัสซัมเซาด้วยครับจังหวะนี้ เปิดเข้าทางมีโอกาสแล้วครับได้พลิกเข้าขวาแล้วยังไงลูกนี้ ยิงเข้าไปแล้วครับโอ้โห ขึ้นนำไปแล้วครับจากสุเชาว์ นุชนุ่มครับกัปตันทีมของเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดถือว่าออกสตาร์ทได้ดีครับเจ้าบ้านในเกมนี้
ไหลมาเข้าระยะยิง เรียกว่าเล็งไว้ได้เลยนะครับสุเชาว์นุ่มๆกดเปรี้ยงเข้าไปลูกนี้เข้าเช็ดคานนิดนึงครับก่อนจะกระดอนเข้าประตูไปครับ แถวบริเวณสามเหลี่ยมมุมขวานะครับจาก จังหวะ ไหลมาทางฝั่งซ้ายของไคออนก่อน แล้วก็ ทางทีมปัญญาที่สุดนั้นไหลต่อมาจะพลิกยิงก่อนจังหวะแรกนะครับแต่ว่าเห็นพื้นที่ของสุเชาว์นั้นยืนดีกว่าแต่หนึ่งจังหวะแล้วก็ยิงเปรี้ยงนะครับเช็ดคานเข้าไปเลยครับเมืองกาญจน์เจ้าบ้านนำแล้ว1-0
แม้ว่าแนวรับของระนองสองคนพยายามที่จะเข้ามาบล็อก วันนี้ได้รับโอกาสลงมาแทน ผู้รักษาประตูจอมเก่าอย่างสินทวีชัยนะครับ มีโอกาสอีกครั้งครับปฏิภาณจะตบให้กับไคออน มันโดนไม่เต็มนะครับ
นะครับสภาพสนาม ว่ามีแฉะๆนิดนึงตบนี่อาจจะ เรียกว่าไม่สมบูรณ์นี่ ก็อาจจะติดพื้นนะครับแหม
สุเชาเปิดเข้ามาลูกนี้มีโอกาสได้ยิงด้วยครับยังมงทิ้งออกมาครับ ทางฝั่งของระนองไคออนเก็บบอลไว้ได้แต่โอ้โหจังหวะนี้แน่นจริงๆครับ บูรหันครับเปิดต่อให้กับดาเมียนมีโอกาสได้ตบเข้ากลางแล้วพลิกยิงลูกนี้โอ้โหไปติดทางโคโลวิทนะครับ
โอ้โหลูกนี้ได้กลับตัวยิงครับเจนรงค์ภูผาครับติดบล็อกนิดเดียวครับทางอัสซัมเซานะครับขึ้นมาทางซ้ายอ้าวล้มไปแล้ว ทางไซด
นี่ครับ
เปิดมาเสาสองให้สุชาวนุ่มๆลูกนี้แตะแม่ยาวไปนิดนึงครับก็เกือบจะถึงไคออนแต่ไคออนก็ไม่ทันเหมือนกัน
นี่ครับทิ้งยาวเข้าไปในเขตโทษเลยครับ ดีดต่อออกมาทางด้านข้างให้เพื่อนเปิดเข้ามาลูกนี้มีโอกาสแล้วครับยังไงครับได้หรือไม่ไม่ได้ครับโอ้ยังไปติดทางกรวิทย์ครับต้องเตะทิ้งออกมาก่อน
โอ้โหลูกนี้ถือว่าเป็น super save ของทางปรีเลยนะครับได้สับไกลยิงเน่งๆหน้าประตูครับ
อาซัมเซาเข้ามาตรงกลางเล่นกับเพื่อนอยู่และมีโอกาสลูกนี้จะได้ยิงหรือไม่ครับโอ้โหไปติดทางวัฒนชัยครับในจังหวะแรกต้องเคลียร์ทิ้งออกมาก่อนเลยครับทางฝั่งของระนอง
แหมมันลงมาตุ้มจังหวะนี้นี่ ผู้ตัดสินไม่เป่านะครับ ปล่อยให้ เล่นต่อไป เกือบไปเหมือนกัน ซัมซาวนั้นได้กระชากลากเข้าไปแต่ว่าบอลเหมือนจะ คิดนานไปนิดครับพยายามจะหาช่อง ที่มี รูยิงนิดนึงครับแต่ว่าแหมมันไม่มีปิดมุมได้ดีครับผู้รักษาประตู
ผ่านมา10นาทีของครึ่งหลังนี่ สกอร์ยังเป็นเจ้าบ้านครับที่นำอยู่ครับ1-0เอาลูกนี้ผู้ตัดสินเป่าเป็นจุดโทษเลยครับ ผู้เล่นของระนองครับไป อัดใส่ทางจิตปัญญานะครับในเขตโทษ
บอลลูกทุ่มเข้ามาเหมือนจะไม่มีอะไรครับ สุดท้ายไปเสียลูกโทษซะงั้นครับระนองครับโอ้โห นาทีที่55นะครับ แต่โค้ชสมชายได้ลูกโทษแก จะเรียก ใบด้วยหรือเปล่าครับ นี่ครับโอ้โหก็ใกล้ๆกรอบเขตโทษครับแต่ว่าล้มนั้นเข้ามาด้านในแล้วนะครับ จังหวะเข้าบอล โอ้โหก็เถียงยากจริงๆจังหวะนี้
วัฒนชัยครับจะดักอยู่หรือไม่นะครับก้าวเดียวเท่านั้นครับยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ ฮาริสันไคออนครับยิงจุดโทษครับให้กับเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดตอนนี้ ทิ้งห่าง Grand Andaman Ranong ไปแล้วครับ2-0
โอ้โหลีลาเหลือรับทานจริงๆครับจากกับจังหวะลีลายิงจุดโทษของฮาริสันไคออนครับ ก้าวเดียวนี้ไม่ถอยนะครับคือเท้าซ้ายนี่เหยียบอยู่ที่พื้นเลยครับคือพูดง่ายว่าไม่ก้าวดีกว่าครับ คือรอหวดอย่างเดียวครับว่าจะเล็งว่าซ้ายหรือขวาครับโอ้โหเป็นจังหวะ ยิงจุดโทษที่หาชมได้ยากครับว่าใครจะทำเหมือนแกครับ
ก็ถือว่าจิตแข็งพอสมควรครับไคออน นัดที่แล้วก็ยิงแบบนี้ครับแล้วก็ได้ประตูด้วยนะครับ
นี่ครับเรียกว่าไม่ก้าวเลยดีกว่าครับเท้าซ้ายแกวางเท้าหลักแล้วก็รอยิงได้เลยครับก็ไม่ผิดกติกาแต่อย่างใดครับ แล้วก็ยิงแล้วครับยิงโอ้มุมดิกด้วยครับสามเหลี่ยมเลยนะครับ โอ้โห ใครจะลองไปทำบ้างก็ลองดูนะครับ เพราะว่าก็ไม่ได้เพิ่งทำครั้งแรก นัดที่แล้วยิงอย่างนี้เลยนะครับ ชาญชนเท้าเกาะครับ
จิตปัญญาลูกนี้เปลี่ยนแกนครับไปให้กับปฏิวาน <laughs> โอ้โห ยังเร็วนะครับแต่ไม่ทันแล้วครับผู้ตัดสินเป่า รัชนนท์ มีอนุสรณ์อยู่ใกล้ๆครับ พยายามจะเล่นจังหวะแรกเลยครับอนุสรณ์ครับไม่ดีจ่ายทะลุขึ้นหน้ามามีโอกาสแล้วครับทำสุดดีลูกนี้ ตีไข่แตกได้แล้วครับทาง Grand Andaman Ranong ครับจากทำสุดดีนะครับเอาแล้วครับตอนนี้สนุกแล้วนะครับ
สโมสร ระนองยูไนเต็ดได้ประตูจากผู้เล่นหมายเลข
โอ้จังหวะนี้ขึ้นบอลมาสวยมากๆครับและแทงลูกนี้นี่ทะลุเลยนะครับ แต่ทะลุระหว่างเซนเตอร์กับแบ็คแล้วก็ให้
ชัมสุดีสวัสดี
ชัมสุดินนั้นควบเข้ายิงเดียวๆนะครับ
ทางเมืองกาญยูไนเต็ดขอเป็นตัวครับเอาผู้เล่นหมายเลข11 ครับ
ก็เลือกมุมยิงได้แล้วก็ยิงได้ดีด้วยครับชัมสุดินโตเดง
จิตปัญญาที่สุดออกกับเราส่งผู้เล่นหมายเลข
ก็แปเข้าไปตรง
9รัชนนท์นัทรวงศ์ลงไปเล่นแทนครับ
เสาแรกครับ ก่อนไล่ตีเสมอให้กับระนองครับแม่อย่างที่ เป็นจังหวะทำประตูเจนณรงค์แทงสวยจริงๆนี่ครับหลุดเลยนะครับหลุดพัวเลยแล้วก็เลือกยิงเลยครับ ก็กระแทกไปตรงเสาขวามือครับ เสาแรกลูกนี้ ทำสุดดินนะครับ
แบ็กซ้ายของทางเมืองกาญจน์นั้นหลุดตำแหน่งครับ บอลมาถึงทัชชานนท์ไหลต่อให้กับอาซัมซาวมีก็ได้เปิดแล้วครับล็อกเข้าขวา ยกขึ้นหน้ามาวัฒนชัยครับหลุดมือผู้ตัดสินว่ายังไงครับปล่อยให้เล่นต่อไป ไม่ให้จุดโทษกับทางเจ้าบ้านนะครับ นี่ครับเกมยังดำเนินต่อนะครับ ให้มาทางขวานะครับ ดาเมียนเจอกับกรวิทย์จะเอาชนะได้หรือไม่ครับ โอ้เป็น จังหวะฟาวล์นะครับ
ทีมเยือนได้ครับ
เปิดเข้ามาชำสุดดีครับมงสกัดทิ้งออกมาก่อนครับ ทัชชานนท์ได้อีกครั้งครับ ชำสุดินมีโอกาสได้เปิดเข้ามาโป่งลูกนี้ต้องเซฟแล้วยังไงจังหวะ2เรียบร้อยครับ โอ้โหเป็นทางแฟรงค์ครับตามตีเสมอให้กับระนองได้สำเร็จครับอยู่ถูกที่ถูกเวลาจริงๆครับเขา
นี่ครับนำ 2-0 แล้วก็ยังมาโดนตีเสมอได้จริงๆครับเมืองกาญจน์เจ้าบ้านแล้วก็เป็นแฟรงค์ครับ แฟรงค์เอนโซล่าครับ มิดฟิลด์ตัวรับก็ดันขึ้นไปซ้ำจังหวะ 2ครับมงลูกนี้นี่ก็น่าจะได้นะครับ
สโมสรระนองยูไนเต็ดได้ประตูจากผู้เล่นหมายเลข 3
ทางปลินนั้นปัดไว้ได้ก่อนจังหวะแรกแต่ว่าบอลไม่ตายครับเข้าซ้ำจังหวะ2ครับแฟรงค์ครับไม่เหลือครับ นี่ครับมงจังหวะแรกนี่ก็แหมมงสวยและหน้าได้เลยนะครับ ทาง ชัดชาญลงไปใหม่
ครับวันนี้ก็
ชานชนนะครับชานชนชาเกาะลงไปใหม่มงบิดลูกนี้
จองตั๋ว จำนวนทั้งหมด 678 ที่นั่งครับรวมเป็นเงินทั้งหมด
คือต้องชมทั้ง3จังหวะของระนองเลยครับตั้งแต่จุดเริ่มต้นเกิดจากลูกเปิดของชัมสุดดีนครับ
81,000 บาทครับขายของที่ระลึกได้ 5,582 บาทครับรวมทั้งสิ้น
มาถึงชันชนนี่ได้มง แล้วก็บอลจังหวะ 2 หลุดมาถึงทางแฟรงค์ครับ
86,582 บาทครับกราบขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ
แม่ดีใจกันใหญ่ครับสมนักสำรองครับสักครู่สจแดงครับ
ขอเสียง FC เมืองกาญนะครับ
นะครับมองขึ้นหน้ามาให้กับปฏิภาณแม่นด้วยนะครับจะได้เปิดหรือไม่ อัสซัมซาวถึงบอลยิงด้วยซ้ายครับเหินออกหลังไป ดาเมียนยังได้ครองบอลอยู่จ่ายต่อขึ้นหน้ามาจะให้กับทางเจนรงค์ครับเก็บบอลไม่อยู่ ยังเบียร์บอลไม่ขาดนะครับทางฝั่งของเมืองกาญจน์ จะโดนอีกหรือไม่ชามสุดินเปิดเข้ามาลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห เป็นทางเจนรงค์ภูผาครับชาร์จจังหวะนี้อ้าวแต่สุดท้ายไม่ได้ประตูครับ
อ้าว
เดี๋ยวต้องดูครับว่าผู้ช่วยผู้ตัดสินโอ้โหยกธงครับ ว่าเป็นจังหวะล้ำหน้านะครับ
แม่ครับ ก็ลุ้นกันจังหวะสุดท้ายนะครับที่จังหวะเข้าฮอสที่เสาสองครับว่า เป็นยังไงครับ แม่ทางประธานสโมสรครับสจแดงนี่เหมือนจะเรียกผู้เล่นมาเลยครับว่า มาดูกันก่อนครับ โอ้โหลูกนี้เข้าข้างหลังแต่ว่าผู้ตัดสินไม่เป่าแล้วก็ได้โต้ด้วยแล้วจะหลุดไหมครับลูกนี้โอ้โหได้แตะยาวๆครับชัมสุดดินยิงด้วยขวาโอ้โหติดปลายเท้านิดเดียวครับทางปรินเซฟด้วยเท้าไว้ได้ครับชัมสุดดินนี่ก็เร็วจริงๆครับแล้วก็ยังได้พับอยู่นะครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโอกาสเลยครับของชัมสุดดีนขึ้นมาอีกครั้งครับดาเมียนตบกลับมาย้อนหลังไปนิดหนึ่งครับ ชัมสุดินได้อีกครั้งหนึ่งจะดีดต่อให้กับเพื่อนอ้าวยังไงกีซุนยองมีโอกาสยิงลูกนี้โอ้โห ไปติดทางผู้เล่นของเมืองกาญจน์ครับ ปล่อยให้เล่นต่อไปเลยครับผู้ตัดสินยกข้ามมาให้กับอัสซัมเซาถึงบอลก่อนนะครับ ยังไม่ออกด้วยนะครับ จังหวะนี้รอเพื่อนอยู่พลิกเข้าในเปิดด้วยซ้ายมาถึงเฮสยิงครับโอ้โหออกหลังไปครับเสียท่าจริงๆครับจังหวะนี้ของโจนาธานเฮส
หลัง 4 นาที
ก็มีเวลาพอสมควรครับมาดูกันต่อ
บอลล้นไปถึงเสาสองลูกนี้ยิงไปชนคานครับโอ้โหไม่ได้ประตูครับลูกยิงของมาร์ตินสตูเบิล ยังเป็นเกมรุกของเมืองกาญจน์จะเอาให้ได้ครับเฮสันไคออนเจอเสียบสกัดโอ้โหถือว่าทำได้ดีครับธวัชชัย เสียบ2จังหวะเลยครับและเอาอยู่ด้วยนะครับ
ลูกเสียบแกนี่มาอย่างโหดเลยครับเสียบ2จังหวะลูกนี้แล้วยังไงครับโอ้โหอ้าวแล้วไป โอ้โหเมืองกาญจน์บอกว่าคือหลังหรือเปล่าลูกนี้แต่ว่าไม่เป่าครับผู้ตัดสินให้เล่นต่อไปครับ
เปิดเข้ามาครับฉ่ำสุดตีลูกนี้โอ้โหเกือบสกัดพลาดเหมือนกันครับกรวิทย์นามวิเศษ
โอ้โหจังหวะนี้นี่วัดใจเลยนะครับ
รัชนนท์ออกมาอาซัมเซามีโอกาสยิงลูกนี้ไม่ได้ประตูครับโอ้โห
แล้วก็
super save เลยครับวัฒนชัย
โอ้โหมันเหลือเชื่อจริงๆครับนิ่งๆจังหวะนี้ได้คิดได้
ครับก็ผลปรากฏว่าทางด้านของเมืองกาญยูไนเต็ดครับ
หาเหลี่ยมครับมองแล้วมองอีกกว่าจะยิงเอาชัวร์ๆแล้วก็ แม่วัฒนชัยครับสุดยอดครับเป็น
ได้เสมอกับทางด้านของระนองยูไนเต็ดนะครับ
super save ของระนองครับพุ่งเซฟจาก อาซัมซาวลูกยิงหนึ่งๆของเขาโอ้โห
ท่านผู้ชมครับขอเสียงปรบมือให้แก่ทั้งสองทีมสักครั้งครับ
ไม่รู้จะพูดยังไงครับ ไม่ได้ประตูครับจังหวะนี้แล้วก็เป็นนั้นว่าหมดเวลาการแข่งขันครับ
ก็อย่าลืมครับวันพุธนี้ครับเรามีโปรแกรม FA ครับ
ทั้งสองทีมก็เสมอกันไป 2-2 ครับ
เปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของ
ก็สำหรับการถ่ายทอดสดในวันนี้เราสองคนนะครับผมชูศักดิ์วงทองดีและคุณวันกล้าขวัญแก้วต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ